ไหวไหม <laughs> ครับผมสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมวันนี้ก็ มาเจอกับ Super Cub ตัวแรง2คันครับผม รถไม่แรงแต่อะไรก็แพงนะ <laughs> รถซิ่งวิ่งอะไรครับ <laughs> เป็นรถของพี่ชายครับ รถของพี่ชายทั้งสองคนนู่นนะ เดี๋ยวก็ตอนแรกเดี๋ยวผมจะรีวิวก่อนแรกเลยครับผม เดี๋ยวเริ่มที่ล้อก่อนเลย ล้อนี้จะเป็นของซูเปอร์เด็กครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ล้อจะเป็นของซูเปอร์เด็ก ซูเปอร์เด็กริม เป็นขอบ 1.4 ครับ สีทอง รถยังไม่ได้ล้างเลยครับ ก็สภาพการใช้งานก็ อาจจะไม่ ค่อยทนกับของโยโกสักเท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนของผม เบอร์ยางก็ เดี๋ยวขยับเบอร์ยางแป๊บนึงครับ นี่ครับ เบอร์ยาง 50/117 ครับ เป็นลายวิ่งเหมือนกันครับ เนี่ยยางเป็นลายวิ่งครับ ก็ตอนนั้น ก็ผมใส่อยู่ครับ แต่ดูดอกยางก็ใกล้จะหมดแล้วแหละ <laughs> เพราะว่าเขาใช้นานแล้วไงครับ ของผมเพิ่งใช้อยู่เมื่อเดือนตุลาปีที่แล้วนี่ครับ ยังไม่ค่อยหมดเท่าไหร่ ก็ทรงก็ประมาณนี้ครับ หน้า ชุดหน้าก็เป็น ของเวฟ110ครับ เอามาแปลงใส่ดีมครับ ชุดหน้าก็มาใส่แปลงใส่นะครับ โหลดประมาณ กี่นิ้ว ประมาณเกือบ2นิ้วอะครับ ผมก็จำไม่ได้ครับ ประมาณเกือบ2นิ้วก็ว่าได้ครับ ดู ชุดหน้าครับ เมื่อโหลดลงก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ค่อยต่ำมากเท่าไหร่ แต่ถ้าโหลดลงนี่ก็ โคตรสุดเลยครับ โหลดลงนี่ทรงสวยเลย และนี่ก็เป็นรอยตัดครับ นี่ เพราะว่าพี่ชายเขาใส่ดำครับ ใส่ดำเบรกแล้วก็โหลดขึ้นมาประมาณนิ้วหนึ่งครับ โหลดขึ้นมาประมาณนิ้วหนึ่ง แต่ถ้าโหลดขึ้นมาสุดอะไรเงี้ยก็ตัดไปทั้งอันนี้เลยครับ ของผมก็ตัดครับ เป็นเวฟ110ไม่ใช่ดีม <laughs> เนี่ยสติกเกอร์ อำนาจเจริญยนต์ ต่อมาก็เป็น นี่ครับ คันเกียร์เป็นคันเกียร์เดี่ยวครับ เป็นคันเกียร์เดี่ยว ถ้าใส่ก็กดลงครับ ใส่ก็กดลง ถ้าเอาปลดเกียร์ก็ดึงขึ้นครับ ปลดเกียร์ก็ดึงขึ้น ถ้าใส่เกียร์ก็ กดลงก็เป็นเกียร์หนึ่ง แต่ถ้าเอาขึ้น กดขึ้นก็จะเป็นเกียร์ว่างครับ โอเคครับนี่เป็นขาตั้งครับ เป็นขาตั้งเดิมโหลดอะไรเงี้ย เป็น ไทเทครับ ก็เหมือนของพี่ชายคนหนึ่งของผมครับ ที่ขี่เวฟ110นะครับ เวฟ110สีน้ำเงินดำคล้ายๆของผมครับ ก็ใช้ขาตั้งแบบนี้แหละ ของผมก็เป็นเหมือนแบบนี้แหละครับ แต่เป็นสีเลดครับ สปริงก็เป็นสีเลดครับ แต่สปริงมันจะไม่เหมือนของผมนะครับ เพราะว่าสปริงนี่มันยาวกว่า ของผมมันสั้นนะครับ ของผมมันสั้น เห็นไหมสังเกตจากตรงนี้ครับ เขาดัดขึ้นมา เพื่อให้มันยาว ก็ ถ้าตอนแรกว่าจะเลือกแบบนี้ครับ งบประมาณไม่ถึงครับ งบไม่ถึง โอ้ยร้อนแล้วบัดนี้ เริ่มมาที่ ล้อหลังครับ ล้อหลังก็เป็นของซูเปอร์แดกเหมือนกันครับ เป็นสีทอง สภาพการใช้งานก็เหมือนเดิมครับ ยางหลังก็ เป็น ยางหลังก็50/100เหมือนกันครับ ลายวิง ก็หน้ายางก็เล็กนะครับ หน้ายางก็เล็กหน่อยครับ ทรงสวยครับ และนี่โช้คก็เป็นโช้คเดิมครับของ 110i ครับ แล้วดูสภาพการใช้งานก่อนครับ <laughs> มันสั้นหรือว่าอะไร <laughs> ก็สปริงก็ โช้คก็ประมาณนี้แหละครับ <laughs> จะใช้งานถึงไหนเนี่ย <laughs> พักเท้าก็เป็นของพักเท้าเป็นพักเท้าแต่งครับ สีทอง โอเคก็มาตามติดต่อกันครับ อาร์มยืด อันนี้เป็นอาร์มของหนุ่ยครับ อาร์มหนุ่ย Racing Project ยืด2นิ้วครับ ยืด2นิ้ว ก็ดูครับ ก็ลองยืดเอาดูครับ แล้วดูบางโคนครับ <laughs> สังเกตจากรอยแตกไหมครับ ยืดจนทะลุบางโคนเลย <laughs> จะทะลุถึงป้ายทะเบียนแล้วเนี่ย ก็ทรงก็ประมาณนี้แหละครับ สเตอร์ก็เป็นสเตอร์32 ฟันครับ หน้าเป็น14มั้งครับ ถ้าจะไม่ผิดครับ โอเค เรามาเริ่มฝั่งนู้นกันเลย กรอบป้ายทะเบียนก็จะเป็นของไทเทครับ ปิดป้ายทะเบียนซะ เดี๋ยวเขาเห็น เป็นกรอบป้ายทะเบียนไทเทครับ สวยครับ แล้วมาเริ่มตามต่อครับ กันร้อนนี่ก็เป็นกันร้อนไทเทครับ กันร้อนไทเท เป็นกันร้อนเจาะครับ แล้วท่อก็เป็นของโอลาบุรีครับ นี่ เห็นไหมครับ ส่วนมือลิงก็เป็น มือลิงกับสายเบรกก็เป็นของแต่งครับ แล้วก็ยึดดำก็เป็นยึดดำสีทองครับ โคตรสุด เบาะก็เป็นของอะไรเคอร์กี้ครับเป็นเบาะปาดกระดาน ปาดบาง เหมือน เบาะรถยนต์อะ แล้วมาดูชุดหน้าครับ ชุดหน้าก็เป็น ของเว็บ110ครับเอามาแปลงใส่ สายเบรกก็เป็น สาย PSI ครับ เป็นสายตรงหัวตรง เนี่ย ปั๊มเดิมครับแต่ใส่ไล่สายถักไล่น้ำมันเบรก จานก็เป็นจานเจาะครับ จานเจาะ จานเดิมเจาะนะครับ ราคาก็ไม่ถึง200ครับ ประมาณ180กว่าบาทนะครับ เพราะว่าจะซื้อแบบนี้อยู่แต่ กลัวไม่แนะนำไงกลัวมันพัง โอเคครับเรามาเริ่มคันต่อไปครับ คันนี้ก็เป็น Super Cub สีฟ้าเหมือนกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่วงล้อเลยนะครับ วงล้อเป็นของซูเปอร์เด็กครับ ซูเปอร์เด็กสีแดงครับ นี่ครับ การใช้งานก็เหมือนของพี่ชายผมนั่นแหละครับ ยางก็เบอร์ยางอยู่ไหนวะ เนี่ยครับเบอร์ยางก็เป็น เบอร์50/100ครับ50/100เหมือนกันครับ ลายวิง ชุดหน้าก็เป็นดัมเบรกครับ เขาน่าจะไม่มีงบใส่ครับ <laughs> ก็หน้าเขาโหลดประมาณ ครึ่งนิ้วครับเขาโหลดประมาณครึ่งนิ้วเขาไม่กล้าโหลดนิ้วนึงครับ ก็ดูก็ถามเขาเองนะครับ <laughs> เขาถามก็ถามเขาเองนะครับว่าทำไมไม่โหลดครึ่งนิ้วว่าทำไมไม่โหลด1นิ้ว 1 นิ้วครึ่งไปเลย ก็เขาชอบทรงแบบนี้แหละครับ ก็ครอบไฟหน้าก็เป็นคาร์บอนครับ ครอบไฟหน้าก็เป็นคาร์บอน แล้วก็บางแต่ก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันครับ บางแต่นี่ก็เป็นของคาร์บอนเหมือนกันครับของพี่ชายก็ใส่ เหมือนกัน เราก็มาเริ่มจากตรงนี้ครับ กันร้อนก็เป็นกันร้อนไทเทครับ อันนี้ไม่เจาะครับของพี่ชายเจาะ แล้วอาร์มยืดก็เป็นของ Upper Speed ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เป็นของ Upper Speed โช้คก็เป็นโช้คเดิมครับของเราเบบ110เอามาพ่นสีเอาครับ ล้อเป็น Super Drag เหมือนกันครับ เบอร์ยางก็เหมือนกันครับ50/100โคตรสุดครับทรงนี้ เบาะก็เป็นเบาะเอกครับ ปาดหนา ทรงก็ประมาณนี้นะ ส่วนชุดมือลิงสายเบรกก็ เป็นของแต่งหมดเลยครับ แล้วก็ยึดดัมเห็นไหมครับ เป็นของแต่งเป็นสีแดงครับ กรอบป้ายทะเบียนก็ไทเทเหมือนกันครับ <laughs> ปิดป้ายทะเบียนซะ เอามาดูตรงนี้เลย ขาตั้งก็เป็นของอันโหลดครับ ขาตั้งเดิมโหลด โอ้ย แข็งเถอะวะ อุ้ยแข็งกว่าของเดิมอย่างนี้ ไอ้สปริงเนี่ย แข็งกว่าของเดิม เพราะว่าจะเลือก ไอ้ขาตั้งแบบนี้แหละ พอไปหาที่ร้านไม่มีครับ ก็เลยมี เจอแบบเหมือนของพี่ชาลีครับ นี่ครับ ทรงสวยครับ โอ้ยพอละ โอเคก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ รถพี่ชายครับ รถไม่แรงแต่อะไรก็แพงนะจ๊ะ <laughs> รถโคตรสวยครับบอกเลย ถ้าผมจะ ถอดสปริงโช้คไปพ่นสีดำเนี่ยสวยเลยครับ ผมบอกเลย ถ้าถอดสปริงโช้คไปใส่เป็นสีดำ แล้วก็โหลดโช้ค หลัง สวยเลยครับ โอเคครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม
นี่
<laughs> พามองอะไร คุณอาสาวไปแล้ว เรารถไถมาครับ
ตายอยู่กับเราใช่จัดอย่าง
น้ำไม่ไหลครับต้องเติมน้ำเพิ่ม
ที่ขั้นนี่บอกไปเมื่อ
ตอนนี้เขากำลัง ไปเอาน้ำ กำลังไปเปิดวาล์วนะครับ
มันถูกนักคักเนาะ โซกแตก
วันนี้เราขับรถไถมาถูกน้ำนะครับ น้ำอยู่ทางน้ำอยู่บน คันนี้เป็นพ่วงเทรลเลอร์ของพี่ชาลีครับ เขา เห็นแต่ก่อนเขา ประกอบขึ้นมาแล้วก็พ่นสี แล้วก็ ทำกระบะท้ายอะไรเสร็จก็ ต่อพ่วงใส่ ท้ายรถไถครับ
เฮ้ย มีดไปใส่เหรอวะ
ฮะมีโดนปล้น <laughs> อยู่กับไอ้บอลหรือเปล่าเห็นมันถืออยู่อะ
ไปกับว่าเห็นเจ้าคือกัน จักบาท
พวกนี้เขาทำเองกับมือเลยครับ ไหวไหม <laughs> 6 6ชัก 5ชัวร์ โอเคครับไปละ โอเคครับสั้นๆบ๊ายบาย